สวัสดีทุกคนผมนะชอมพวกที่ไฟครับโอ้โหเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ นี่เลยครับ วัยรุ่นนะครับ สองพัน วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับ โอ้โหหาสภาพแบบนี้นี่ เรียกว่ายากเลยนะครับ นี่ครับ A B C D และที่สำคัญคือตั้งเสียงให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ก็เข้ามาใหม่เช่นกันนะครับนะเป็นของ ที ที Pedal นะครับ โอ้โหเรียกครบครันเลยดีกว่านะตัวเนี้ย นี่นะครับ มี cab sim ในตัวด้วยโอ้โหนะครับ คือเรียกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ มี Overdrive Distortion Boost นะครับ แล้วก็อะไร Chorus Delay Reverb โอ้โห แค่นี้มันก็ครบแล้วคุณ คือออกงานได้สบาย และที่สำคัญคือถ้าคุณจะต่อเข้าหน้าตู้นี่เลยครับ output นี้เลย แต่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าจะไปต่อนะครับ เข้าอ่ามิกเซอร์นี่ครับ cab sim ตรงนี้เรามีไว้บริการอีกด้วย โอ้โห มาพร้อมกับหม้อแปลงนะครับ นี่ครับเขาเรียกสวิตช์กดติดปล่อยดับแบบนี้นี่ครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลย โอ้โหด่วนเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าหายากมากนะครับ ต้องสั่งนะครับนะของ ที ที Pedal เนี่ยต้องสั่งอย่างเดียวนะครับนะอ่าเสียงดีนะครับ ผมการันตีได้เลยนะ ผมเคยจะเป็นเขาเรียกว่าเคยจะสั่งผลิตขายด้วยซ้ำเอาจริงๆครับ ดีจริงๆนะครับ โดยเฉพาะเสียงแตกเขาเนี่ยคือแบบ มันถ้าคือคนเล่นพวก Mesa หรือ Marshall อะไรเงี้ยคือชอบเลยอ่ะเออผมบอกได้เลยว่าเป็นเป็นเอฟเฟกที่คนไทยทำแบบดีมากนะครับ ดีจริง ๆ อะไรดีเราก็ต้องบอกว่าดีถูกป่ะเออผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วคือถ้าอะไรมันดีเราเราก็ต้องยอมรับว่ามันดีถูกป่ะมันคือมันดีในราคาของมัน ผมว่ามันเกินราคาอีกด้วยนะครับอ่าก้อนเป็นหมื่นก้อนหลักพันเนี่ยก็เคยลองมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยโอ้โหยกหมดเนี่ยราคาแค่ ห้าพันห้าร้อย โอ้โหได้หมดนี่แล้วมี cab sim อีกด้วย ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ คุ้มจัดเลยนะครับอ่ะต่อมารีวิวตัวนี้กันสักหน่อยโอ้โหตัวนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะใครที่เคยเล่นนะครับ ก็แน่นอนนะครับปฏิเสธมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรื่องหัวองค์หัวแอมนะครับ มาดีมากๆนะครับ และที่สำคัญคือ ตัวนี้นะครับเป็น pod มาเลด้วยนะครับอ่าไม่ธรรมดานะ เป็นของมาเลเซียนะครับนะตัวนี้เลยนะครับ นี่เขาดูตรงไหนเขาดูตรงไหนนี่ ก็คือพลิกกลับมานะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะ นี่ขออนุญาตพลิกกลับมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนว่ามาเลเซียอย่างนี้เห็นไหมอ่าก็คือพวกชิปเนี่ยนะครับ มันก็จะดีกว่าพวกของไชน่านะครับ อันนี้ตามที่เขาพูดมา แต่เท่าที่ผมลองมันก็ดีกว่าจริงๆ <laughs> คือมันเนียนกว่าแล้วมันก็แบบมันรู้สึกเสียงมันจะอิ่มๆ แล้วมันก็ ไม่ดูสินะ อันนี้มันแล้วแต่จริตคนด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมเล่นเล่นผมเล่นได้หมดนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับผมนะ จริตคนก็แน่นอนครับต้องเป็นมาเลเซียนะครับ และตัวนี้ก็เป็นมาเลเซียด้วยนะครับนะชิปอ่าค่อนข้างดีนะครับนะแล้วก็บวกกับเอ่อแป้นเหยียบนะครับนะ เอฟ บี โฟร์ นะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับเหยียบปุ๊บเปลี่ยนเลยนะอ่าในเก้า เก้า บี เก้า ซี เก้า ดี เห็นไหมอ่านี่นะครับ อันนี้คือเราเปิดทิ้งไว้เลยนะ เราเปิดทิ้งไว้แบบนี้เป็นชั่วโมงเลย เพราะว่าเราต้องการ test สินค้าว่าเอ๊ะมันปกติหรือเปล่า นะครับนี่เห็นไหมเราจะเปิด test ทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็เราก็จะอัด แล้วก็เราก็จะพูดไปแบบนี้เลยเห็นไหมอ่านี่ครับร้านขายซื้อขายกับร้าน JUMBOH Guitar Fire มั่นใจมีสินค้าจริงๆ ขออนุญาต เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม โอ้โหเจ็บมือจริงอันนี้มันเป็นแบบ โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือนะครับ ของจริงนะเคาะกันให้ดูเห็นเห็นเนี่ยเคาะเหมือนทุเรียนเลยแบบเฮ้ยพี่โบขายทุเรียนหรอวะไม่ใช่นะ ขายเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ว่าต้องเคาะให้ดูนี่ คือเราเรียกว่ามีของจริงๆไงเราไม่ได้ไปเอารูปภาพ ไปเอาวิดีโอคนอื่นมาไม่ใช่นี่มันคือวิดีโอในร้านเราเหมือนแม้เราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะมันอาจจะรกหน่อยนะคุณ นะมันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะมันวางมันเหมือนแบบเหมือนกีตาร์ธรรมดา อันนี้เซอร์อันนี้ทอม เอดิสันนะครับเหมือนกีตาร์ธรรมดา แต่ว่าผมก็เรียกว่ามันพื้นที่มันจำกัดถูกไหมเออเราจะไปแขวนไปเจาะอะไรมันก็เดี๋ยวมันจะ เป็นเรื่องใหญ่กันอีกนะครับนะก็เลยต้องแบบว่าใส่ถุงใส่อะไรไว้ก่อนนะอืมเห็นไหมครับนี่ครับ อ่ารีวิวชัดเจนขนาดนี้คือคนขายก็มั่นใจว่าของตัวเองดี คนซื้อก็ได้ดูก็มั่นใจว่าเอ้ยของพี่เขาดีถูกปะเนี่ยมัน win-win ไงเวลาคุณซื้อของคุณต้องเห็นรีวิว ถ้าคุณไม่เห็นรีวิวอย่าไปซื้อเอาจริงๆ ผมกล้าการันตีได้เลยนะ ผมซื้อของมาเยอะเนี่ยนะครับ การรีวิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจในการซื้อในการกล้าโอนเงิน คุณไม่เห็นรีวิวคุณกล้าโอนเงินปะล่ะ ยิ่ง โอ้โหพวกที่แบบมีโปรไฟล์ประหลาดประหลาดปีศาจอะไรพวกนี้นะครับโอ้โห พอคุณโอนปุ๊บเนี่ยเขาบล็อกคุณทำไงถูกไหมเป็นเรื่องเป็นราวต้องไปโรงพักต้องไปอะไรต้องไปประจานตัวเองในกลุ่มว่ากูโง่ขนาดไหนอีกอ้าวถูกปะ เออรู้ว่าเขารู้ทั้งเราเขาเขารู้ว่าเขาเป็นโจรแล้วไปโอนให้ใหม่ถูกปะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะซื้ออะไรต้องดูกันดีๆนะครับอย่าเห็นแต่ของถูก ของถูกไม่มีในโลกครับมีที่โจรอย่างเดียวจริงๆชั่วโมงนี้โจรขายดีกว่าคนขายจริงๆเนี่ยเอาจริงๆครับ เพราะว่าอะไรโจรมันขายของถูกไง แล้วมันมีของหรือเปล่าล่ะไม่มีไงถูกป่ะเออเพราะนั้นเนี่ยนะครับ ใช้สตินะครับก่อนจ่ายตังค์นะครับไม่ใช่จ่ายแล้วเพิ่งจะระลึกสติได้นะครับอันนี้เตือนกันเลยนะ บางคนอย่าโลภนะครับจริงๆเห็นซื้อของอุ้ยของทงของถูกเฮ้ย เอาซื้ออ่าซื้อพีโบอ่ะห้าพันห้านะซื้อนี่อุ้ยอันนี้แค่สี่พันเองพอโอนไปโดนปิดเฟซเลยนั่นเป็นไงโดนบล็อกเฟซ ร้องไห้แง่แง่แง่นอนไม่หลับเลยเนี่ยเป็นไงถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเห็นแต่ของถูก อันนี้คือเรียกว่าของมันสมเหตุสมผลจริงๆมันตามคุณภาพสินค้านะครับแล้วก็มีรีวิวแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราคุณได้ไปเนี่ยนะครับคุณก็สามารถจะจะถามได้อีกว่าเออตัวนี้ปรับยังไงตัวนี้ปรับยังไงอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ตั้งเสียงให้ด้วยคือเรียกว่าตั้งเสียงตั้งอะไร set up ให้ด้วยมันมันมันซื้อความคุ้มค่าอืมซื้อความคุ้มค่าซื้อความสบายใจถูกไหมเออคนเราซื้ออะไรซื้อได้หมดแหละแต่มันต้องสบายใจด้วยถูกปะซื้อไปแล้วต้องไม่มีปัญหาอันนี้สำคัญมากคุณซื้อที่ไหนก็ได้คุณซื้อของใครก็ได้แต่ซื้อแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยเขารับเคลมคุณหรือเปล่า เขาบ่ายเบี่ยงคุณหรือเปล่าอันนี้ต้องอันนี้สำคัญมากๆในการซื้อสินค้านะอีกข้อเลยนะครับนอกจากจะเป็นเครดิตเป็นโปรไฟล์ดีๆแล้วเนี่ย เรียกว่าต้อง มีการเขาเรียกว่าการันตีด้วยว่าเนี่ยอ่ะอย่างผมเนี่ยอ่ะการันตีได้เลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับคือคือเรียกว่าอะไรมันมีวิดีโอรีวิวแบบเนี้ยคือมันอุ่นใจเห็นไหมเออนะครับประมาณนั้นนะอ่าโอเคใครอยากซื้อขายก็จะมุกดิจิไฟชัดเจนอย่างนี้นะครับพูดมากหน่อยแต่อร่อยแน่นอนนะครับเจ้านี้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่พูดเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจ เรื่องราวที่เราอยากจะสื่อถูกป่ะเออประมาณนั้นนะอ่าโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ส่งมา test ส่งมา set up ซื้อขายแลก turn ได้หมดเลยฝากไว้ด้วยจัดไปครับ